ไปที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ มีการถือป้ายประท้วงบุกที่ว่าการอำเภอค่ะ หลังจากที่เลื่อนการตรวจสอบพฤติกรรมผู้ใหญ่บ้านแบบกระทันหันนะคะ ก็หวั่นว่าจะมีการวิ่งเต้นช่วยเหลือกันค่ะ จากกรณีเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ชาวบ้านหมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านวังนะคะ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้บุกยื่นหนังสือถึงนายอำเภอโนนไทย ประท้วงการบริหารงานของผู้ใหญ่บ้าน พร้อมกับแนบรายชื่อลูกบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน พร้อมทั้งแสดงความจำนงต้องการให้มีการปลดผู้ใหญ่บ้าน รายดังกล่าวออกจากตำแหน่ง เนื่องจากมีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามลูกบ้าน แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านค่ะ
หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนค่ะทางอำเภอโนนไทยได้นัดเข้าตรวจสอบเอกสารรายชื่อชาวบ้านที่ได้ส่งคำร้องมาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนทำให้ชาวบ้านที่ลงรายชื่อถอดถอนผู้ใหญ่บ้านได้ลางานค่ะพร้อมกลับมาให้ปากคำกับตัวแทนทางอำเภอแต่ว่าในวันดังกล่าวทางอำเภอขอเลื่อนนัดชาวบ้านอย่างกระทันหันแล้วก็มีการนัดหมายใหม่ให้มาใหม่ในวันนี้ก็คือ ยี่สิบสาม ธันวาคมทำให้ชาวบ้านหลายรายต่างแสดงความไม่พอใจค่ะเนื่องจากว่าเพิ่งจะเดินทางกลับมาเลือกตั้งอบจ.เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมแล้วยังจะต้องกลับมาทำงานต่อแล้วก็ต้องกลับมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการของอำเภออีกครั้งด้วยทำให้ชาวบ้านหลายรายก็ไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางจะต้องเสียสิทธิ์ในการตรวจสอบไปค่ะแล้วยิ่งตอนนี้ไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอีกครั้งทำให้ชาวบ้านที่เดินทางไปทำงานยังจังหวัดกลุ่มเสี่ยงไม่สามารถกลับมาแสดงสิทธิ์ได้ซึ่งชาวบ้านมองว่าพฤติกรรมของอำเภอเอื้อประโยชน์กับทางผู้ใหญ่บ้านเกรงว่าจะมีการวิ่งเต้นช่วยเหลือกันค่ะ
โดยตัวแทนชาวบ้านนะคะ เปิดเผยว่าที่ชาวบ้านพากันเดินทางมาในวันนี้ค่ะ เพราะว่าไม่มั่นใจในกระบวนการทำงานของทางส่วนราชการ เกรงว่าจะมีการวิ่งเต้นช่วยเหลือกัน ซึ่งทางนายอำเภอก็รับปากค่ะว่าจะดำเนินการให้โดยสุจริตไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ โดยให้มีการเลื่อนการพิจารณาถอดถอนผู้ใหญ่บ้านรายนี้ออกไปก่อน จนกว่าชาวบ้านจะมีความพร้อม แล้วก็ในระหว่างที่ชาวบ้านดำเนินการกระบวนการถอดถอนผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านรายนี้ค่ะ ก็ได้ทำการข่มขู่คุกคามลูกบ้านอยู่ตลอด จนมีเรื่องแจ้งความดำเนินคดีกันหลายรายนะคะ ชาวบ้านจึงต้องมาขอพบนายอำเภอ เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบพฤติกรรมผู้ใหญ่บ้านรายนี้เพิ่มเติม เพราะชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วค่ะ กับพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านรายนี้ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขอแยกหมู่บ้าน ไม่ต้องอยู่ร่วมกันเลย ก็จะเป็นการดีนะคะ ก็เป็น
ค่ะ
ความต้องการของชาวบ้านเขานะคะ
อืม